สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูประภาสอีกครั้งนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาเราจะเรียนกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตเหมาะสมตามวัยนะครับวันนี้ในหนังสือจะอยู่หน้าที่ 28 และ 29 นะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อย่อยนะครับเรื่องธงโภชนาการ ธงโภชนาการหมายถึงอะไร หมายถึงกลุ่มอาหารและสัดส่วนการรับประทานอาหารในแต่ละกลุ่มนะครับซึ่งจะส่งผลดีกับร่างกายของบุคคลนั้นนะครับกลุ่มแรกที่ต้องรับประทานให้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือกลุ่มข้าวนะแป้ง รับประทานปริมาณให้มากๆหมู่นี้จะมีประโยชน์ก็คือให้พลังงานกับร่างกายนะครับซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มชั้นที่ 1 ชั้นบนสุดเลยนะครับ ชั้นที่ 2 นั่นก็คือกลุ่มผักและผลไม้ รับประทานรองลงมาจากชั้นที่ 1 เพื่อให้วิตามินและแร่ธาตุและความสมดุลกับร่างกาย ที่สำคัญยังสามารถเพิ่มใยอาหารให้กับร่างกายเราด้วย ชั้นที่3นะครับกลุ่มเนื้อสัตว์ ถั่ว ไข่ และนม รับประทานให้พอเหมาะ เพื่อให้ได้โปรตีนที่มีคุณภาพ และแคลเซียมนะครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มด้านล่างสุด รับประทานให้น้อยที่สุดนะครับ นั่นก็คือกลุ่มที่มีไขมัน น้ำตาล เกลือ รับประทานเท่าที่จำเป็น เพราะถ้ารับประทานมากเกินไป นักเรียนอาจจะส่งผลให้มีโรคตามมา เช่น โรคอ้วน หรือโรคไตที่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดจนเกินไปนะครับ นั่นก็คือธงโภชนาการสำหรับใบงานนะครับ ก็ให้นักเรียนนั้นชี้แจงว่าแต่ละชั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และให้นักเรียนนั้นวาดภาพประกอบนะครับว่าธงโภชนาการในชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 ประกอบไปด้วยอาหารอะไรบ้างนะครับให้นักเรียนนั้นวาดภาพมาประกอบด้วยนะครับ ให้ตกแต่งนั้นสีสันสวยงามได้เลย ถ้านักเรียนคนไหนต้องการคำชี้แนะสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูได้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ